สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะเจาะลึกตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้นะคะกับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยนะคะ เริ่มมีสัญญาณของการปรับฐานนะคะในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าดัชนีนั้นดิ่งตัวลงมาอยู่ในแดนลบติดลบถึงตัวเลข 2 หลักนะคะคุณผู้ชมคะล่าสุดลงมาแล้ว 15.32 จุดค่ะ ที่ระดับ 1,572.03 จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายในครึ่งเช้านี้ 28,000 ล้านบาทแล้วนะคะ ในขณะที่ตลาดต่างประเทศล่าสุดนะคะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทั้งในฝั่งของสหรัฐกับยุโรปก็ปิดตลาดไปในแดนลบนะคะ เอเชียในช่วงภาคเช้านี้ส่วนใหญ่ก็เปิดตลาดลบด้วยเช่นกันนะคะ ฟิวเจอร์ล่าสุดค่ะ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์อยู่ในแดนลบต่ออีกนะคะ ลงไป 5 จุดค่ะ NASDAQ ลบ 2 ส่วน S&P บวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ ส่วนฝากฝั่งของยุโรปล่าสุดค่ะ ฟิวเจอร์อยู่ในแดนลบเช่นกันนะคะ เราข้ามกันมาที่เอเชียหน่อยนะคุณผู้ชมคะ จริงๆต้องบอกว่าเซ็ตปรับฐานกันเกือบจะทั่วโลกเลยจริงๆนะคะ โตเกียวลงไปแล้ว 420 จุดค่ะ สิงคโปร์ลงไป 22 นะคะ เวสไต้หวันลบ 15 ค่ะ ตลาดอื่นก็ปรับตัวลดลงไปด้วยนะคะ กลับมาที่บ้านเราค่ะ ตอนนี้ลงไปแล้ว 15 จุดนะคะ 1,572 จุดค่ะ ไม่รู้ว่าจะลงไปอีกขนาดไหนนะคะ หรือว่าในช่วงท้ายตลาดจะมีแรงดันขึ้นมาไหม ก็ต้องไปพูดคุยทิศทางของดัชนีหุ้นไทยกับนักวิเคราะห์นะคะ อยู่ในรายการกับเรา ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะ เรานั่งอยู่กับคุณรณกฤต สารินวงศ์ค่ะ คุณรณกฤตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เซ็ตลงไปปรับฐานเยอะเลยนะคะ
ครับ
คุณรณกฤตประเมินยังไงบ้างคะบ่ายนี้
ครับ ย้อนกลับไปดูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันว่าถ้าดัชนีนั้นผ่าน 1,600 จุดขึ้นไป
ค่ะ
แนวต้านไม่น่าจะยืดเกิน 1618 นะครับแต่ว่าผ่าน 1,600 จุดขึ้นไปเนี่ยเป็นโอกาสของการขึ้นเพื่อลดน้ำหนักมากกว่าการซื้อตามนะครับปรากฏว่าเซ็ตนั้นรอบนี้ขึ้นไปแตะ
ค่ะ
1,600 จุดแล้วก็เจอปัจจัยลบเข้ามาปัจจัยลบเนี่ยก็เห็นชัดเจนจะเป็นเรื่องอะไรบ้างครับหนึ่งก็คือเรื่องเดิมคือเรื่องดอกเบี้ย
ค่ะ
กังวลว่าอเมริกาจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดหรือเปล่านั่นก็เป็นผลกระทบที่ไม่แรงนักแต่ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดที่เกิดตามมาคือเรื่องฮ่องกงใช่ไหมครับพอมีปัญหาฮ่องกงแล้วเนี่ยก็เลยทำให้เกิดสัญญาณขายในหุ้นหลายๆตัวเกิดความไม่มั่นใจ
อืม ค่ะ
แล้วก็ indicator หลายๆตัวในตลาดทั่วโลกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้สะท้อนให้เห็นว่าตลาดหุ้นมีโอกาสที่จะปรับฐานต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้น indicator เหล่านี้นักลงทุนต้องจับตาดูเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ในกราฟที่ผมจะให้ดูนะครับเราจะเห็นว่ารูปแรกที่ผมให้นักลงทุนได้ดูคือกราฟที่ดูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าแทบไม่น่าเชื่อว่า มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเร็วนะครับเมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะฮะจากกราฟนะครับในสัปดาห์ที่แล้วจะพบว่าผลตอบแทนพันธบัตรอเมริกาพุ่งขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่สัปดาห์นี้นั้นดิ่งลงอย่างรวดเร็วครับการดิ่งลงตรงนี้เกิดจากการที่นักลงทุนสถาบันต่างประเทศนั้นเข้าไปซื้อพันธบัตรกันเพราะว่าเกิดความไม่มั่นใจที่สถานการณ์ในฮ่องกงครับทำให้นักลงทุนนั้นลดการถือครองสินทรัพย์เสี่ยงหันไปซื้อสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยนั่นก็คือพันธบัตรแทนนะครับพอซื้อพันธบัตรมากๆเข้าเนี่ยทำให้ผลตอบแทนพันธบัตรลดลงนั่นเองนะอันนี้เห็นชัดเจนว่าผลตอบแทนพันธบัตรกำลังดิ่งลงอย่างรวดเร็วครับนะเพราะตรงนี้ต้องระวังอาจจะมีเม็ดเงินไหลเข้าตลาดพันธบัตรเพิ่มเติมกราฟนี้ฮะ
ค่ะ
เป็นกราฟที่ชัดเจนของตลาด หลักๆคือดาวโจนส์แม้ดาวโจนส์ก็ปรับหัวลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นตลาดเยอรมันนะก็ทิ้งตัวลงนะครับลอนดอนทิ้งตัวอย่างแรงทีเดียวแล้วก็ฝรั่งเศสก็เริ่มที่จะปรับฐานลงอันนี้แสดงให้เห็นว่า indicator รอบบ้านไม่ค่อยดีเอเชียไม่ค่อยดีเลยนะเช้านี้ก็เอเชียก็ปรับตัวลดลงแรงอีกกราฟหนึ่งครับ เป็นกราฟเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินบาทเห็นว่ามันไปในทิศทางที่แบบเดียวกันเลยคือว่า เงินบาทนั้นกลับมาอยู่ที่ทางที่อ่อนค่าอย่างรวดเร็วตลาดหุ้นปรับตัวลง สะท้อนให้เห็นว่าปัจจัยต่างๆเอื้ออำนวยไปในทางของการปรับฐานต่อเนื่องนั่นเองนะครับตรงนี้เรามาดูกราฟดัชนีหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างล่าสุดนะครับ
ค่ะ
เราเห็นว่า กราฟดัชนีตอนนี้ล่าสุดเลยนะครับดัชนีนั้นมีการปรับตัวลดลงมา แล้วก็ตัดผ่านแนวจุดนะแนวจุดนี้เรียกว่าจุดพาราโบลิกนะครับในอดีตเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเซ็ตลงมาแล้วพาราโบลิกอยู่ข้างบนเนี่ยนะฮะพาราโบลิกอยู่ข้างบนเนี่ยแสดงว่าดัชนีจะมีการปรับฐานปัจจุบันนี้ถึงวันนี้นี่ดัชนีตัดพาราโบลิกอยู่ข้างบนแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้โมเมนตัมเดียวกันของวงกลมอันนี้นะครับที่มีการตัดลงตรงนี้นะครับ โอกาสลงมาสัก60 จุดก็อยู่ประมาณสัก 1,540 จุดเป็นแนวรับนะฮะตรงนี้นั่นเองแล้วก็ RSI ก็ตัดลงชัดเจนแล้วนะครับเป็นสัญญาณขายเหมือนกับรอบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้สิ่งที่นักลงทุน จะต้องดำเนินการต่อคือกลยุทธ์ครับคุณหมวยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้
อย่า
1,572 แล้วนะคะคุณรณกิจมอง
ใช่
1,540
เป็นแนวรับตามโมเมนตัมนั่นเองนะครับ
ค่ะ กลยุทธ์ทำยังไงดีคะ
กลยุทธ์ตอนนี้ผมคิดว่าเมื่อ indicator มันชัดเจนนักลงทุนก็ยังคงต้องลดน้ำหนักอยู่ครับนะครับเราลดน้ำหนักอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยควรจะลดน้ำหนักสัก
ค่ะ
15% ก่อนว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าดัชนีนั้นไม่ควรจะหลุดตรง 1,540 เลย ถ้าหลุด 1,540 จุดนั้นจะเกิดผลกระทบที่มากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราอย่าไปรอเราอย่าไปตั้งคำถามว่าจะลงไปขนาดไหนจะเป็นอย่างไรต่อให้เรากำหนดกลยุทธ์ที่ชัดเจนก็คือว่าเราควรจะมีการปรับพอร์ตแล้วก็ถือเงินสดมากขึ้นสัก 15% ครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าหากไปที่ 1,540 จริงๆนะคะ
ครับ ไปดูโมเมนตัมตรงนั้นว่าปัจจัยยังดีหรือเปล่าถ้าปัจจัยไม่ค่อยดียังคงมีความน่าเป็นห่วงอยู่ลดน้ำหนักเพิ่มอีก 15% หลุด
ค่ะ
1,540 รวมเบ็ดเสร็จการลดน้ำหนักคือ 30% ครับ
ค่ะดูหลายๆปัจจัยแล้วคุณรณกิจมองมีความเป็นไปได้นะคะที่จะลงไปทดสอบแถวบริเวณนั้น
ครับ ครับ ผมว่ามีความเป็นไปได้เพราะว่าแม้กระทั่งเรากลับมามองที่ Valuation ของบ้านเราเองตอนนี้ เราก็เทรดหุ้นบนค่า PE หรือ มูลค่าหุ้นในปี 58 นะครับซึ่งผมก็เตือนบ่อยครั้งว่าเรากำลังเทรดหุ้นที่มีพรีเมียมค่อนข้างเยอะแล้วดัชนีควรจะมีการปรับฐานนะครับ การปรับฐานเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราสามารถจะขึ้น new high ได้
ค่ะ
ถ้าไม่ปรับฐานเราไม่รู้จะเอา gap ที่ไหนไปเล่นแล้วงั้นตรงนี้ผมคิดว่าการปรับฐานจะทำให้นักลงทุนนั้นสามารถที่จะมีหุ้นที่ราคาต่ำลงได้เข้าไปลงทุนรอบใหม่ได้ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์ในช่วงนี้นะคะหากว่าเซ็ตยังคงลงไปต่อลงไปตามบริเวณแนวรับถัดไปรับถัดไปก็ต้องค่อยๆทยอยลดพอร์ตนั่นเองนะคะแต่ว่าการบริหารจัดการพอร์ตตอนนี้นะคะคุณผู้ชมมีหุ้นตัวไหนอยู่เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะโทรเข้ามาสอบถามคุณรณกฤต สารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปได้ในช่วงที่2ของรายการ Stop Loss หลังโฆษณาช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
คลินิก Stop Loss Season 4 สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advance ไปกับ 2 นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ขวงธนชัย Stock Man Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น 2 วันเต็ม 18-19 ตุลาคมนี้ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา 9,900 บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร 02 338 3000 กด 3
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้ยังคงนั่งอยู่กับคุณรณกฤต สารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะ เราจะเริ่มทยอยเปิดสายค่ะคุณผู้ชมคะอยากจะถามหุ้นโทรเข้ามากันเลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะ แต่ช่วงนี้นะคะเราจะมาดูโอกาสในการลงทุนกันหน่อยนะคะคุณรณกฤตคะวันนี้ topic ที่แนะนำจะเป็นตัวไหนคะ
ครับ ตอนนี้เราสังเกตให้ดีว่า ในช่วงระยะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นในกลุ่มเช่าซื้อ
ค่ะ
leasing เนี่ยนะครับขึ้นกันค่อนข้างหวือหวาสลับตัวเล่นกันไปหลายๆตัวทีเดียว มีอยู่บริษัทหนึ่งซึ่งผมดูแล้วยังขึ้นค่อนข้างน้อยแล้วก็เป็นบริษัทที่พื้นฐานดีและผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ผู้บริหารมา พบว่าเป็นบริษัทที่น่าสนใจครับเรามาดูหน้าจอกันนะครับว่าบริษัทนี้คือบริษัทอะไรนะครับบริษัทที่ผมแนะนำในวันนี้คือบริษัท Lease It ครับหรือบริษัท Lit นั่นเองเราเรียกว่า Lit คือ LIT ทำธุรกิจในด้าน leasing นะครับซึ่งมีธุรกิจค่อนข้างหลากหลายแทบไม่น่าเชื่อครับว่าบริษัทที่เป็นขนาดไม่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยแต่ทำธุรกิจค่อนข้างจะกว้างขวางไม่ว่าจะเป็นการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อนะครับการปล่อยสินเชื่อโครงการต่างๆการทำบิดบอลต่างๆนะครับผมว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากบริษัทนี้เข้าไปดูโครงสร้างภายในแล้วเป็นบริษัทที่มีอนาคตค่อนข้างมากนะครับเรียกว่าปล่อยสินเชื่อค่อนข้างกว้างแล้วก็มีอัตราการทำกำไรที่โดดเด่นในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นยังแปลกใจอยู่ว่าราคาหุ้นค่อนขึ้นค่อนข้างน้อยนะครับ มาดูแล้วพบว่าประเมินในปี 58 เลยเนี่ยนะครับกำไรจะก้าวกระโดดจากปี 56 เกือบเท่าตัว ซึ่งเราประเมินมูลค่าได้5.70 บาทนะครับ ซึ่งมี upside จากราคาปัจจุบันถึง 42% ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูกราฟนิดนึงของตัว LIT นะครับหรือตัว LIT นั่นเองนะครับ ช่วงที่ผ่านมามีการวิ่งอยู่ในกรอบแคบๆนะฮะแล้วก็หากมีการตัดผ่านนะครับแนวต้านตรงประมาณสัก4บาท10 ขึ้นไปนะครับ ราคาหุ้นมีโอกาสจะสร้างโมเมนตัม new high คล้ายอดีตครับตรงนี้มีโอกาสจะขึ้นไป new high ที่ 5 บาท เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ต้องเรียนว่าตัว LIT สอดคล้องทั้งในเชิง fundamental ที่ค่อนข้างดีมี upside ถึง 42% นะครับและกราฟเองกำลังจะเกิดสัญญาณซื้อเพราะฉะนั้นนักลงทุนเนี่ยสามารถจะเข้าเก็บในราคาแถวๆนี้นะครับ
ต้องมีจุด stop loss ไหมคะ
จุด stop loss ครับราคาปัจจุบันคือ 4 บาท
4 บาทตอนนี้ราคาหน้ากระดานนะคะ
ถ้าราคาหุ้นไม่สามารถจะรองรับที่แนว3บาท90 ได้เรายอม cut loss ตรงนั้นครับ
ค่ะต้องบริหารนะคะต้องมีจุด
ใช่ครับ
stop loss นะคะคุณผู้ชมคะ
จุด stop loss ด้วยครับ
ค่ะก็แนะนำ
แต่ว่าถือว่ามี upside ค่อนข้างเยอะนะครับ upside ถึงบาทหนึ่งเลย
ค่ะ
stop loss มีแค่ประมาณ 10 สตางค์ว่าแบบนี้ถือว่าความเสี่ยงคุ้มค่ากับผลตอบแทนครับ
ค่ะก็ต้องมีวินัยในการลงทุนนะคะก็เป็นหุ้นแนะนำจากบล.คันทรี่กรุ๊ปในวันนี้ค่ะช่วงนี้เปิดสายคุณแหม่มเข้ามารอแล้วนะคะคุณแหม่มเชิญค่ะ
ใช่ครับ
โอ้สวัสดีค่ะ คือจะถามเกี่ยวกับตัว STPI อะนะคะ
ค่ะ
22.50 บาทวันนี้จะมีโอกาส rebound ไปใกล้ทุนไหมคะ ควรขายไปก่อนไหมคะ
ค่ะ ค่ะ 22.50 บาทนะคะ
คุณ
STPI ตอนนี้ 21.90 บาทค่ะ
ครับเรามาดูภาพของกราฟที่หนึ่งจะเห็นชัดเจนนะครับว่า STPNI นั้นมีทิศทางของกราฟเป็นอย่างไรจะเห็นว่านะครับอยากให้นักลงทุนศึกษากราฟไปด้วยนะครับกราฟของ STPNI ดู RSI มีการโค้งลงเป็นสัญญาณขายนะครับราคาหุ้นเป็นสัญญาณย่อตัวเพราะฉะนั้นโอกาสของ STPNI จะย่อตัวลงมาต่ำกว่า 21 บาทเป็นไปได้ครับถ้าดูตามนี้แนะนำว่าควรที่จะขายออกมาก่อนนะครับ
ค่ะ แนะนำขายออกมาก่อนนะคะไปต่อที่สายของคุณสมหมายค่ะคุณสมหมายสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับตอนนี้ผมถือสเตคอนอยู่นะครับ
ค่ะ
ราคาซื้ออยู่ที่24 บาท ตอนนี้ควรจะตัดขายทิ้งไปก่อน หรือว่าจะเก็บต่อดีครับ
ครับ 24 บาทนะครับ
ครับ
ค่ะ
ดูจากกราฟของสเต็กแล้วเนี่ยนะครับจริงๆราคาตรงนี้เองก็ เมื่อก่อนหน้านี้คือ 27-28 บาทในราคาค่อนข้างเต็มมูลค่านะครับว่านักลงทุนเนี่ยไม่ควรจะวางใจคืออย่าไปรอให้หุ้นลงแล้วก็จะอยากจะขายนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่หุ้นกำลังขึ้นดีๆเนี่ยเป็นจังหวะขาย
ค่ะ
พอตอนนี้ก็ปรับฐานลงมาแล้วมาดูกราฟกันเริ่มเป็นสัญญาณขายวันนี้วันแรกนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่าขายออกมาครึ่งหนึ่งก่อน
ขายออกมาก่อนครึ่งหนึ่งค่ะคุณสมหมายค่ะ
ครึ่งหนึ่งก่อนครับนะครับเราจะได้มีกำไรสักส่วนหนึ่งกลับมาก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดการ
ค่ะ
rebound แล้วพอ rebound กลับขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็น rebound ในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
เราก็ลดน้ำหนักที่เหลือออกไปครับนะครับ
ค่ะก็คือถ้าเด้งขึ้นมาก็ขายนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะจริงๆแล้วกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนี่ตัว
ขึ้นมาเยอะหลายๆตัว
หลักๆนี่รับข่าวไปหมดหรือยังคะหรือว่า
ครับ รับข่าวหมดแล้วผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยควรจะมีการพักฐานสักรอบสั้นๆแล้วก็ค่อยกลับไปเล่นรอบใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะอาจจะรอจังหวะขายแล้วค่อยไปรับใหม่นะคะถ้าหากว่ามีการปรับนะคะ
รอจังหวะ ใช่ครับ นักลงทุนอย่ารอให้หุ้นลงแล้วก็ไปขาย
ค่ะ
ช่วงที่หุ้นกำลังขึ้นดีๆเนี่ยเป็นจังหวะถ้าเกิดเราเห็นแล้วว่า1ก็คือ overbought ทางด้านเทคนิค2คือว่าราคาเกินมูลค่าพื้นฐานหรือเต็มมูลค่าเนี่ยเป็นจังหวะของการลดน้ำหนักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปรอให้ตลาดหุ้นลงแล้วเราค่อยขายเราจะเสียโอกาสค่อนข้างมากครับ
ค่ะต่อที่สายคุณยานีเลยค่ะคุณยานีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อยากถามว่าหุ้น BTH ค่ะ ติดอยู่ที่ 18.60 นะคะ
ค่ะโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ18 บาท 60 สตางค์
ค่ะจะขายก่อนดีหรือว่ายังไงคะขายขาดทุนดี
ค่ะราคา ค่ะได้
ครับ
แล้วจะไปต่อได้เท่าไหร่คะ
ค่ะ ค่ะโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะราคาหน้ากระดาน18
ครับ
บาท 20 ท่านนี้ติดอยู่ที่ 18 บาท
ครับ
60 นะคะคุณยานี
แสดงว่านักลงทุนเนี่ยนะครับต้องดูกราฟให้เป็นนะครับแสดงว่า
ค่ะ
การเข้าไปลงทุนนั้นคือเงินของเราเราอย่าซื้อโดยที่เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็ถ้ากำหนดทิศทางไม่ได้จะเสียเปรียบถ้าดูตามกราฟแบบนี้เนี่ยโรงพยาบาลกรุงเทพยังคงย่อตัวลงมานะครับแนวสำคัญคือไม่ควรจะหลุดแนวตรงนี้นะครับแนวตรงนี้ของเขาก็คือแนว 17.80 บาทถ้าหลุดนี่มีโอกาสลงต่อ
ค่ะ
เพราะวิธีการก็คืออย่างนี้ครับ1ลุ้นตรง 17.80 บาทครับถ้า rebound ก็ rebound ไม่เป็นไรถ้าไม่หลุด 17.80 บาทถือได้ครับถ้าหลุดแนะนำว่าให้ขายครับ
ค่ะเอาใจช่วยนะคะมาต่อที่สายถัดมาเลยค่ะคุณนีน่าเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มี PT อยู่ที่8.50 บาท ควรขายตอนนี้หรือว่าเก็บไว้ก่อนคะ
ก็คือราคาเท่าหน้ากระดานเลยนะคะตัว PT นะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
PT นะฮะ
ก็เพิ่งซื้อเลยนะคะตัว PT ค่ะ8
ราคา
บาท 50 เลยค่ะ
8.50 บาทนะครับ ออกเป็นราคาตรงนี้เลยนะครับ PT จริงๆเป็นหุ้นที่พื้นฐานดีครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ราคาพื้นฐานคือ 12 บาทนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เขาขึ้นมานะครับลองกำหนดจุด stop profit ไว้ถ้าเกิดราคาทำท่าจะหลุด
ค่ะ
8.20 บาทเราหนีออกมาก่อนถ้าไม่หลุดถือไปครับ
ค่ะ ค่ะถ้าไม่หลุด8 บาท 20 ถือนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าหลุดก็หนีออกมาก่อนค่ะ
ครับ
มาที่สายคุณภัทรวดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะอยากจะถาม PTTGC อะค่ะ ต้นทุน69 บาท ซื้อไว้เยอะเลยแล้วก็ติดไว้นานแล้วด้วยค่ะ แล้วก็อินทัชบาท50
ค่ะ
ครับ
เยอะเหมือนกัน
อินทัสเท่าไหร่นะคะ
72 บาท 50ค่ะ
ค่ะมาที่ตัว PTTGC ก่อนนะคะ
PTGC นี่เท่าที่ดูฟอร์มของราคาหุ้นแล้วผมคิดว่ายังลำบาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับนักลงทุนอาจจะต้องอดทนถือไว้นิดนึง
อดทนนะคะ
ต้องอดทนแล้วครับเพราะว่าราคาหุ้นลงต่ำกว่าแนวที่ต้อง cut loss แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถือว่าตรงนี้เป็น oversold ตรงนี้เรายอมที่จะถือหุ้นสักระยะหนึ่งก่อนนะครับอีกตัวนึงคือตัว
ค่ะ ก็
InTouch นะครับ
ค่ะตัว PTGC ยังไม่มีสัญญาณการขึ้นนะคะคุณรณกิจคะ
ใช่ครับยังคงย่อตัวคือว่าราคาลงจน หลุดแนวที่จะ cut loss ไปแล้วเราหมดโอกาสที่จะ
เพราะฉะนั้น
cut loss ตรงนี้ต้องจำเป็นต้องถือสักระยะหนึ่งให้รอสัญญาณ rebound ครับ
ค่ะ
นะครับ
มาที่ตัว
InTouch
InTouch นะคะก็
คือลงพร้อมตลาด
72 บาทนะคะที่ติดอยู่นะคะ
ครับ หุ้นใหญ่ตอนนี้ลงพร้อมตลาดอยู่แล้วว่านักลงทุนต้องระวังให้ดีครับตลาดที่เพิ่งลงมาใหม่แบบนี้เนี่ยหุ้นใหญ่จะลงก่อนนะฮะกำหนดจุดที่ต้องอดทนไว้ให้ได้ว่าอดทนเท่าไหร่นะครับราคาตอนนี้คือ
ค่ะ 71 บาท
71 บาทนะครับ
50 สตางค์
กำหนดจุดไว้ดังนี้ครับว่าถ้าหลุด 71 บาทลดน้ำหนักครึ่งหนึ่งครับถ้าไม่หลุด 71 บาทก็ถือไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ยึดตรง 71 บาทไว้ก่อนว่าถ้าหลุดขายครึ่งหนึ่งครับ
ค่ะ
เราจะได้เบาน้ำหนักลงมาหน่อยนะฮะ
ค่ะก็เอาใจช่วยนะคะท่านที่ติดหุ้นอยู่ในช่วงนี้
จริงๆก็ถือว่าหลุดแนวรับมาแล้วนะครับเพราะว่าแนวรับของเขาคือเมื่อวานนี้เองนะครับตรง
ค่ะ
72 บาทไม่ควรหลุดวันนี้หลุดมาแล้ว
ค่ะ
รอหวังว่าลุ้น rebound นะครับถ้าไม่ rebound ก็คงจะต้องหาแนวในการ cut loss อีกรอบหนึ่งครับ
มาที่สายคุณแหม่มค่ะ คุณแหม่มเชิญค่ะ
ค่ะติด TOG อยู่ที่ 6.85 นะคะ ไม่ทราบว่า
ค่ะ
ติดดอยเลยค่ะ ไม่ทราบว่าจะขายทิ้งดีหรือว่ายังไงคะ
ค่ะ
ตัว
ค่ะ TOG นะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ
6 บาท
ไทยออปติคอลอะไร
ค่ะ85 สตางค์นะคะ
ค่ะ 6.85 ค่ะ
6.85 นะครับซื้อ
ค่ะ ราคาหน้ากระดาน6บาท20 สตางค์ค่ะ
ผมว่าเขาก็ราคาหุ้นขึ้นมาพอสมควรแล้วดูตรงนี้เนี่ยราคาหุ้นมีความเสี่ยงที่จะหลุดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากให้นักลงทุนเนี่ยอาจจะต้องยอมลดน้ำหนักณบริเวณนี้ออกมาก่อน ยอมขายตรงนี้ก่อนถ้าเกิ
ค่ะ ขายหมดเลยไหมคะ
ดกลัวว่าจะขาดทุนเยอะก็ใช้วิธีการขายทีละครึ่งแล้วกัน
ค่ะ
นะครับหวังว่าตลาดคือไม่อยากให้ไปเทหุ้นทิ้งตอนตลาดกำลังแดงๆเยอะๆ
ค่ะ
เพราะว่าการยิ่งขายหุ้นตอนราคาแดงเยอะๆเนี่ยยิ่งขาดทุนเยอะ
อืม
เราใช้วิธีว่าถ้าเกิดเราไม่สบายใจลดน้ำหนักออกมาทีละครึ่งครับอย่าไปขายหุ้นทิ้งตอนตลาดแดงเราจะเสียเปรียบ
ค่ะ
นะครับ
เอาใจช่วยนะคะค่ะก็แนวรับแนว
เอาใจช่วยครับ
stop loss อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ผมว่าตรงนี้ขายสักครึ่งหนึ่งก่อน
ค่ะ
จะได้รู้สึกว่าตัวเบาหน่อยหนึ่งครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้วอีกครึ่งหนึ่งล่ะคะ
อีกครึ่งหนึ่งผมว่าเราถือไปลุ้นประมาณสัก 5.80 บาทโดยประมาณนะครับบอกว่าจะ rebound ตรงนั้นได้นะครับ
6บาท80 หรือเปล่าคะ6บาท 80 ใช่ไหมคะ
6.80 บาทไม่ใช่ครับหมายความว่า 5.80 บาทคือแนวที่จะหลุดอีกแนวหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ถ้าหลุดตรงแนว 5.80 บาทนี้ต้องทิ้งหมดแล้วนะครับ
ค่ะ เอาใจช่วยนะคะ
ครับ
มาที่สายคุณสุค่ะ ขอเป็นสายสุดท้ายนะคะ คุณสุเชิญค่ะ
ค่ะอยากจะถามนวรัตน์นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดจะรับนวรัตน์เนี่ย เพราะว่าคราวที่แล้วติดไว้เยอะเหมือนกัน อยากจะรับถัว
คือ
รับ
เฉลี่ย
ค่ะ
เพื่อจะถัวเฉลี่ย
ค่ะไม่ทราบว่าเท่าไหร่และพอทราบราคาพื้นฐานไหมอะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็เมื่อกี้ยังไม่ได้ทราบราคาต้นทุนนะคะ
นะฮะ
แต่ว่านวรัตน์ตอนนี้2บาท18
คือครับ
สตางค์
คือจะซื้อถัวเฉลี่ยแต่ว่านักลงทุนเนี่ยมีหุ้นลงทุนอยู่แล้วแต่บอกว่าไม่ทราบราคาพื้นฐานว่านี่คือวิธีการลงทุนที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
ต้องทราบหุ้นว่าหุ้นที่เราซื้อคือหุ้นอะไรมีราคาพื้นฐานเท่าไหร่และประเด็นจะเป็นอย่างไรต่อผลประกอบการข้างหน้าจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดเราไม่ทราบเลยว่าจะเป็นอย่างไรอย่าไปใส่เงินเพิ่มครับ
ค่ะ
อย่าไปใส่เงินเพิ่มดูจากตรงนี้แล้วนวรัตน์ผมยังไม่เจอประเด็นใหม่เพราะฉะนั้นราคาหุ้นเองฟอร์มก็ไม่ค่อยดีครับไม่ควรใส่เงินเพิ่มควรจะดูจังหวะในการลดน้ำหนักยอมขายก็ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าราคาหุ้นหลุดนะครับตรง 2.12 บาทยอมขายครึ่งหนึ่งครับ
ค่ะ
ยอมขายบ้างนะครับไม่จะติดเยอะแล้วจะไปถัวเพิ่มอีกยิ่งใส่เงินเข้าไปเพิ่มอีกยิ่งกลายเป็นติดหนักกว่าเดิมนะครับ
เรื่องกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนี่จะมีโอกาสพลิกฟื้นไหมคะ
ครับ
โดยเฉพาะตัวเล็กๆแบบนี้
มี ก็มีโอกาสจะต้องรอเรื่องกำไรให้มีการฟื้นตัวก่อนในช่วงที่ผ่านมากำไรยังไม่ฟื้นตัวนะครับผมว่าใช้เวลาประมาณสัก2ไตรมาส
ค่ะ
นะครับ
มากำหนดกลยุทธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เซ็ตใกล้จะเปิดทำการซื้อขายติดลบ 15 จุดค่ะ คุณรณกิจคะเอาในวันนี้ก่อนเลยนะคะ
ครับ
แนวรับถัดไปแล้วก็แนวต้านของดัชนีอยู่ในบริเวณไหนคะ
ก็อย่างที่เรียนว่าดัชนีตอนนี้เองอยู่ในช่วงการปรับฐานนะครับนักลงทุนถ้าไม่สบายใจก็ลดน้ำหนักสัก
ค่ะ
15% ก่อนนะครับแล้วก็ดูแนวรับถ้าเกิดว่าดัชนีนั้น รับไม่อยู่ตรง 1,540 ลดอีก 15% นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องใจเย็นๆครับต้องดูจังหวะหุ้นที่เรามีอยู่ว่าตัวไหนสภาพเป็นอย่างไรถ้าไม่มั่นใจตัวไหนก็ลดลงมาสัก 15%
ค่ะอันนี้เป็นภาพระยะสั้นนะคะ
นะครับ ภาพระยะสั้นครับ
ภาพระยะใหญ่หน่อยแล้วคุณรณกิจมองบวกไหมคะ
ระยะใหญ่กำลังมองว่าถ้าเกิดลดต่ำกว่า 1,540 อาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองครับ
ค่ะ
ต้องไปวัดตรงนั้นด้วยนะครับผมยังมองว่าตลาดควรจะปรับฐานตอนนี้ถ้าขึ้นไปยังไงก็ตามเนี่ยขึ้นไปก็ลดพอร์ตอยู่ดี
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
แสดงว่าคุณรณกิจมองว่าคือตอนนี้ถ้าเกิดเซ็ตไม่หลุด 1,540 ยังคงมองว่าการพักฐานอาจจะไปต่อนะคะ
ครับ ก็อาจจะไปต่อแล้วก็ยังทดสอบแนวไม่น่าจะไปไกลกว่า high เดิม 1,600 มากนะครับ
ค่ะ พันเท่าไหร่นะคะ
1,600 นะครับ
1,600 นะคะแต่ถ้าหากว่าหลุด
ใช่ครับ
1,540 จริงก็เดี๋ยวเราต้องมารีวิวกันอีกรอบหนึ่ง
ต้องมาดูมุมมองใหม่ใช่ครับ
นะคะก็นี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์ส่งท้ายกันในวันนี้นะคะสำหรับวันพฤหัสบดีค่ะกับทางรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะคุณรณกิจสารินวงศ์ต้องขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณรณกิจได้ในการ Stop Loss นะคะช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีแบบนี้ค่ะแล้วก็ไปคลิกไลค์แฟนเพจของคุณรณกิจได้นะคะชื่อเด็กแนวค่ะแฟนเพจรายการ Stop Loss ชื่อแฟนเพจ Stop Loss นะก็ไปคลิกไลค์กันเยอะๆค่ะอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าอย่าลืมไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังกันที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะหมดเวลาแล้วค่ะคุณรณกิจสารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนขอให้โชคดีกับการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ
คลินิก Stop Loss Season 4 สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advance ไปกับ 2 นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ขวงธนชัย Stockman Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น 2 วันเต็ม 18-19 ตุลาคมนี้ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา 9,900 บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร 02 338 3000 กด 3